She said I drove her away with my emotions. Can't take the pain anymore. I'm feeling
โอเคครับผมนะ ซึ่ง วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเอาดาบเรนโกคุนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่ง ดาบเรนโกคุเนี่ยเป็นดาบที่ดีมากๆเลยนะเนี่ย ดูนี่อย่างเท่เลยนะ ซึ่งดาบเรนโกคุเนี่ยมันเป็นดาบที่ผมมองว่าเอาง่ายที่สุดแล้วนะสำหรับ คนที่เพิ่งมาโลกใหม่นะครับผมนะ ซึ่งเพิ่งมาใหม่ๆเลยเลเวลแค่700 800ก็สามารถมาเอาได้นะครับผมนะโอเค อันดับแรกต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าดาบเรนโกคุมันต้องมี กุญแจนะครับผมนะ ส่วนกุญแจที่ผมหมายถึงนั่นก็คือกุญแจจะมีทั้งหมด2สี จะมีสีฟ้าซึ่งมันจะเป็นรูปตัว R สีฟ้าสีน้ำเงินผมก็จะไม่ได้แล้วนะ มันจะเป็นรูปตัว R ซึ่งมันจะเอาไว้ไขห้องนี้นะครับผมนะ ซึ่ง NPC ตัวนี้น่าจะเอาไว้ทำขาดำซันจิ V2 หรือว่า Black Lake V2 นั่นเองนะครับผมนะส่วนกุญแจที่เราต้องใช้คือกุญแจสี ขาวนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งมัน จะเอาไว้เปิดกล่องตรงนี้นะครับผม แต่ก่อนมันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครยังไม่มี ดาบเรนโกคุนะครับ มันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้ ซึ่ง เมื่อเราได้กุญแจมาแล้ว เราก็แค่ถือกุญแจแล้วก็เดิน ชนกล่องเราก็ได้ดาบเรนโกคุมาแล้วนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทุกคนมาสอนตีบอสนั่นเองนะเอ้าไอ้บอสอ๋อ เรียกว่าบอสหาย ซึ่งวิธีการที่จะได้กุญแจมีทั้งหมด2วิธีหนึ่งอะไรก็คือ ตีพวก NPC หรือมอนด้านล่างนี้นะครับ นี่ แต่ผมไม่แนะนำให้ตีเนาะเพราะว่าเราเลเวลยังค่อนข้างที่จะน้อยอยู่มันก็ ตีเราเข้าเยอะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เลเวลสูงอัพอะไรก็ ยังไม่ได้ตันหรืออะไรขนาดนั้นนะครับผมนะ ผมก็เลยแนะนำว่าฆ่าบอสดีกว่าเนาะ เพราะว่าบอสมันฆ่าง่ายแล้วก็โอกาสได้กุญแจมันสูงกว่านั่นเอง โอเคมาเดี๋ยวผมมา พาทุกคนตีบอสกันเลยแล้วกันนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันดับแรกนะครับผมเราต้อง ตีบอสแล้วเอาบอสลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับผมนะ ลากมันมา แล้วหลังจากนั้นเราก็บินมาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวขอเปิดฮาคิลากมันมาหน่อยนะครับผมนะมันมาอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวขอลากมันมาหน่อยนะ มันไม่เดินมา ต้อง skill แบบ เฮ้ยมันจะหลุด มันจะหลุด มันจะหลุด โอ้ มันหลุดจนได้ เดี๋ยวนะทุกคน ค่อนข้างยากนะ อันที่จริงมันไม่ได้ยากหรอกแค่ผม โอเค เดี๋ยวนะ เดินมาสิ โอเค ถ้ามันได้อยู่ประมาณนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ skill ใส่มันเลย มี skill อะไรแล้วก็ยัดไปหมดเลย แต่ผมขอแนะนำอย่างหนึ่งนะว่า ผมแนะนำว่าให้ ใครที่เพิ่งมาโลกใหม่นะครับผมนะยังไม่ได้มีดาบอย่างอื่น มีดาบแค่ Saber V2 เนี่ยผมก็แนะนำว่า ให้ใช้ Saber นะครับผมนะ เพราะว่ามันมี skill โจมตีระยะไกลนะครับ ซึ่งมันสามารถ ทำให้เราสร้าง damage ได้เรื่อยๆเนาะทำให้เราฆ่าบอสได้ไวขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตฆ่าบอสสักแป๊บนึงก่อนนะครับผมนะ โอเค มาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราฆ่าได้ นี่เราจะได้กุญแจแบบนี้เลย เป็นกุญแจแบบนี้เลยนะครับผมนะ ซึ่งหลังจากที่เราได้กุญแจเรียบร้อยแล้ว เราก็ แค่เดินมาตรงนี้นะครับผมนะถือกุญแจแล้วก็เดินมาเข้าตรงนี้ แล้วก็เข้าได้เลยนะครับผมนะ ซึ่ง เป็นอะไรที่ easy มากเลยนะครับผมนะ นี่แล้วเราก็จะได้ดาบเรนโกคุสุดหล่อเท่แบบนี้มาเลยนะครับ ซึ่ง skill ตอนนี้ผมฟาร์มได้แค่ skill แรกนะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะฟาร์มยากนั่นเอง เพราะว่าผมก็ กำลังจะฟาร์มไอ้มัสอิเล็กโตนี้ให้มันได้300อยู่นะครับผมแล้วก็ต้องไปฟาร์ม ไอ้ขาดำซันติด้วยนะ เพราะว่าจะได้ทำ หมัด human นั่นเองนะไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะ ซึ่ง ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะ แต่มันก็อยู่ที่ดวงของคุณด้วยนะครับว่า คุณจะได้กุญแจนี้มาเร็วหรือว่ามาช้า ก็อยู่ที่ดวงของคุณด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ ผมแนะนำว่าถ้ามีเพื่อนก็เอาเพื่อนมาช่วยด้วยนะครับผมจะได้เร็วและง่ายขึ้น ส่วนถ้าตีรอบแรกแล้ว ไม่ได้เราผมก็แนะนำว่า ให้เปลี่ยนเซิร์ฟหรือว่ารีเซิร์ฟหาเซิร์ฟอื่นนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ส่วนไอ้พวกมอนด้านล่างพวกนี้ผมไม่แนะนำให้ตีเลยนะครับผมนะ โอเค นี่ ดาบเรนโกคุหล่อเท่ขนาดนี้เลย เดี๋ยวขอรีวิว skill หนึ่งเลยก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผมมีแค่ skill หนึ่งนะ ยังไม่มี skill X นะครับผมนะ skill หนึ่ง เดี๋ยวนะ <coughs> โอเค มาทุกคน skill หนึ่งก็จะ ประมาณนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมไป ใช้ skill ใส่พวกอันนี้หน่อยละกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเคมา นี่รูปลักษณ์ก็หล่อเท่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ใส่ พวก NPC พวกนี้ดูนะครับ นี่ยังหล่อเท่เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะกันนะครับผมนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีเสียงรบกวนเข้าหรือมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
She said I drove her away with my emotions. Can't take the pain anymore, I'm feeling